rov นี่คือ rov ในปัจจุบันนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะฮะ เห็นไหมครับ Wi-Fi เต็มเปี่ยมนะฮะ เน็ตก็มีนะครับผม แถมผมเปิดเพลงแล้วด้วย นี่ กดตกลงไป พยายามทำการเชื่อมต่ออีกครั้ง เชื่อมต่ออะไรก่อน กูงงมาก กำลังทำการเชื่อมต่อนะฮะ ซึ่ง จู่ๆก็เป็น คือผมยืนดักอยู่เฉยๆ จู่ๆก็เป็น แล้วยังไง มาแล้ว flashback ความทรงจำมันเริ่มย้อนกลับเข้ามา แล้วยังไงต่อนะ โอ้ ผมหายไปนานมาก ป่านนี้แพ้แล้วมั้ง <laughs> ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะเหตุอันใด จะถึงไม่เข้าใจ นะครับ ดูดิ ไปแล้ว มังก้ากู อ้าว อะไรวะน่ะ มังก้าอะไรอ่ะ อ้าว ตายแล้ว นี่นะ แล้วมันจะมีแล้วมันจะมีความกวนส้นตีนอย่างหนึ่งของเกมเวนเนี่ย เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูโอเคปะ นั่นนะนอนไปเลย เป็นไงล่ะ อ้าว ได้ค่าเฉย อะไรวะน่ะ อ้าว วาร์ป อันนี้คุณเล่นได้ยัง อ๋อ ยัง โอเค เอาไปต่อ เดินเข้าป้อมหนึ่งที ยังไง อัพ โดนสับ อัพชับ โดนจับ เรียบร้อยกูแตก อัพ skill ยัง อัพได้แล้ว อ๋อ คือมาให้กูเล่นตอนกูตายแล้วเนี่ยเหรอ เนี่ยแหละครับ ความกวนส้นตีนหอยเกมเวนเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะทุกคน หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะ มันจะขึ้นมาเป็นจุดกลมๆตรงนี้เว้ย เนี่ยตรงเนี้ย ว่าแบบ กรุณาตั้งใจเล่น เนื่องจากคุณ AFK กรุณาตั้งใจเล่น ไอ้เหี้ย กูก็ตั้งใจเล่นอยู่ แต่มึงอะไม่ให้กูเล่นไอ้เวน โอ้ย ผมเซ็งกับเกมนี้โคตรๆเลยว่ะกับไอ้ระบบเวนตะไลไส้แล้วคือแบบ เอาจริงๆนะ คือ ผมก็ไม่ได้หลุดไปไหนนะเว้ยเอาจริงๆเลย เนี่ย คือเราก็เล่นปกติของเราแบบ เฉยๆเลย แล้วจู่ๆมันก็จะค้างไป ซึ่ง ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เดี๋ยวเรามาเล่นต่อดีกว่า เดี๋ยวดูว่ามันจะมีอาการอีกไหม กำลังจับแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอาการอีกหรือเปล่านะ ผมจะอัดเอาไว้เลย เป็นหลักฐานยืนยันเลย หลักฐานยืนยันที่อยู่เลย ตอนนี้เป็นหลักฐานยืนยันที่อยู่แล้วอะไรกันอะไรอ่ะ มาดิ มาดิ ผมเดินแบบว่า อ้อมโลกอ้อมลาวอย่างนี้นะอะไรวะ อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมเล่นอยู่เนี่ยก็เป็นแรง แรงคอนเคอร์เลอร์อะไรอะเมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหมฮะ เห็นผมไหมฮะ
Wow.
เห็นใช่ไหมฮะผมก็งงเหมือนกันเลยฮะ คืออะไรนะฮะ โอ้งงคุณลูกคุณก็งงเหมือนกันผมก็งงเหมือนกัน ว่าคืออะไรวะ แต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้อภัยกันได้เรื่องแค่นี้จอย Holy Last shot สวยงาม รอเลยฮะอันนี้รอเลยครับ รอเลยฮะ อาชะ ยังเอ้าเฮ้ย อ๋อตกใจแม่นึกว่ามันจะเปิดวงยิงผมเลยถ้ามันเปิดวงยิงผมเลยนี่โปรแล้วฮะ แต่ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เขาแค่เช็ค skill 2ผมตกใจนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง เอ้าแล้วทำไมเรา skill ไม่โดนละนั่นน่ะ อ๋อลิงกูเอามาพาดแล้วมั้ง เอาไป1 เม็ดโอ้ยยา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 อุ้ย เฮียมันจะฆ่ากูไออะไรนะ มากังกี้อ่ะ มังกี้มันจะฆ่ากูตะกี้เนี้ย ดีนะกูท่องคาถาหย่าไว้ นะล่ะไม่กล้าฆ่ากูเลยสิไปอย่าโอ้ยอันนี้ท่องไม่ได้จริง บอกเลยว่าท่องไม่ได้จริง แม่ง Excalibur โอ้โห ยังไงอะครับ ตรงนี้ ไอ้ดาบใหญ่วะ ไอ้ดาบใหญ่ ดูเทวนัทผมดินั่นนะ06ผู้ชม ยังไงดี โอ้ย ไปแล้วฮะ ดุดเดี่ยวโพไซดอนแล้วตอนนี้ ดุดเดี่ยวโพไซดอนดุดเดี่ยวโพไซดอน เรายังตามติดชีวิตเขาอยู่เรายังตามติดชีวิตเขาอยู่โดนไล่มาจังหวะนี้โดนไล่มา โดนไล่มาโอ้โหเป่าไปไม่สะทกสะเทือนเรียบร้อย เจาะลงหัวไปลุยโอ้โห เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับคุณผู้ชม คุณว่ามันเอา dark ไหมไม่เอาว่ะ นี่ เราจะไม่ออกนะครับผมบอกเลยแข่งตรงแข่งตัวอะไรไร้สารลุนะฮะ นี่ไงล่ะ แรงจัดประหยัดจริงนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะโอ้ย ตกใจตกใจ จู่ๆมันก็ลากดาบมาโอ้โหควักดาบสั้นยาว9 ศอกมาได้ยังไงล่ะเพื่อนแฮเฮ้ย เกือบหลุดพุ่ม เทลไม่รู้หรอก ผมจะเซอร์ไพรส์ motherfucker เลยนะถ้าผมเจอหน้ามัน แต่เดี๋ยวยังไม่เจอ เดินเหมือนรู้นะเราอะเดินเหมือนรู้นะ แต่เราไม่รู้ใช่ไหม เทวานัสเขาไปไหนแล้วเทวานั้นอะ อุ้ยเนี่ยเทวานั้น What โอ้โหแวน ทำแผนเราแตกอ่ะ ถ้าเมื่อกี้แวนไม่ตีดึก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 อยู่ตรงนั้นนะป่านนี้เราคงได้ค่าเทวปาละ ว้า เสียดายจัง <sighs> เสียดายจังอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะจ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยชุบ มีความเนียนอยู่ในนี้หรือเปล่า
Wow.
อะไรก่อนเมื่อกี้ คือสตันอะไรก่อน งงมากแม่ไม่นึกว่ามันจะเดินเข้ามาไงผมก็ไม่นึกว่ามันจะเดินเข้ามาคิดว่ามันเห็นมันน่าจะเห็นผมนะเอาจริงๆแต่มันคงจะแบบคิดในใจแบบ แล้วไงก็มาดิครับอะไรเงี้ย ก็มาดีครับก็จัดไปเลยละกันเอาแล้วยังไงดี ยังไงดีเรามอตอส Holy shit มาตั้งอะไรตรงนี้เนี่ยแล้วโดนป้อมตีไปตั้งหลายดอกอุ้ยเอมิลี่โอ้ย อุ้ยขอป้อมโอเค it's okay it's okay ตีนี่ไปกัน มาไหมอะเทลอันนั้นอะ ไม่เอามอทอสได้ไหมไอ้หน้าหลอนผมเบื่อหน้าอ๋อ มันจะชักปืนสั้นยาว92มาเยอะอุ้ยเอาดิ เอาดินี่ฉีดแบบฉีดสดงดเชื่อเบื่อทวงด้วยนี่เป็นไง โอ้โห ฉีดแบบฉีดเปื่อยเลยอะไม่มีแบบ skill หนึ่งสกุลหนึ่งสกุลหนึ่งอะไรทั้งนั้นอะ คือสกุลหนึ่งอะไรวะ งงมาละงงดิกูยังงงเลยกูพูดอะไรเนี่ย เอาแล้วยังไงดีอะ ยิงไปแล้วฮะ ศึกของ อุ้ยอุ้ย one two three four five I love you เหงาเลย กูเหงาเลย มันตายเหรออ๋อมันตาย อ๋อนึกว่ามันไม่ตายโอ้โห นึกว่ามันไม่ตายมันตายได้ไงวะ เนี่ยมันนอนตายอยู่เนี่ย แล้วผมไม่ได้ดูคิวด้วยเมื่อกี้ผมฆ่าได้ไงวะ งงเลยอะมองไม่ทันด้วยอะเดี๋ยวต้องไปดู replay เดี๋ยวผมจะตัดภาพ replay มาให้นะทุกคน เพราะจริงๆเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นว่ะ อ้าว นี่นะ เปี้ยงเข้าให้ เรียบร้อย ยะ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 ไปยะยะ เออ ป้อมบนต้องเป็นของเราละล่ะอุ้ย อุ้ยไม่เอาสิ ไอ้หน้าหล่อมายุ่งกับเราทำไม ไม่ใช่เมียเธอนะเมียเราคือแก๊ก เมียเธอเทวนัทนู่นไปหาเทวนู่นไป โอ้ย เอาเดลิงกูเปิดแล้วลิงเข้าสามมุกด้วยเป็นไง แล้วกูได้คิวได้ไงก่อน อย่าจับเรานะอย่านะ อย่านะ โอ้ย น่ากลัวจังเลยอ่ะ เจ็บบ้างไหมนะพวกมึงเจ็บกันบ้างไหมโดนกูเนี่ย Holy shit Oh my god ฉีดนะฉีดนะอย่านะกูฉีดนะ เรียบร้อยแต่ เออ โอ้โหไม่ทันนะ กูโดนอะไรวะ เฮ้ยดักตีบ้านตีบ้าน
โจมตี
คลิปตีบ้าน
อารัม
ใช่โจมตีอารัมโจมตีเฮียอะไรก็ได้ตีหน่อยเฮ้ยโอ้โห แหวงกูตายไปแล้ว Oh my gosh เจ็บนี่ รถปูอัดปูอัดเฮ้ย อะไรวะน่ะโอ้โหป้อมบนกูยังไม่แตกเหรอ18 นาที19 นาทีนะเพื่อนแบตกูจะหมดแล้วแบตกูเหลือ17แล้วเนี่ยโอ้โห ลิงกูเกิดยังวะ ลิงก็ได้อยู่ของก็มาแล้วไม่ควรมาแหละไอสัตว์18 นาทีจะ20 นาทีอยู่แล้วกูฆ่าไป20แล้วเนี่ย เทลกูของเพิ่งมาเพิ่มชิ้นเดียวเองเหรอโอ้โห กู ปวดขมับเลย ตั้งแต่รอบแรกที่กูเริ่มอัด เทลแม่งของเพิ่งเพิ่มมาชิ้นเดียว โอ้ my god ส่วนกูของจะเต็มอยู่ละเต็มไปแล้วด้วยเฮียกูตื้อได้อีกชิ้นแล้วเนี่ย
โจมตี อารัม
โอ้โหอารัม และอารัมอีสัตว์สกอยขี่อยู่บนหัวเฮีย ถามจริงแล้วสกอยแบบว่า ฉีดแม่งเลยเพื่อนเหรอ ใครนะใครเล่นทีมเดียวผมนะโดนอารัมจับนะไม่ต้องห่วงผมฉีดให้เลยอะ แล้วผมเล่นตัว damage แรงๆก็คือผมโป๊กให้เลยอะ 100% อะ ก็คือโดนผมแน่นอนอะ โดนแน่นอนแบบนอนแน่ งงว่าล่ะแน่นอนแบบนอนแน่คืออะไรอะ ก็คงไม่เข้าใจใช่ปะล่ะเป็นศัพท์วัยรุ่นนะเข้าใจนะศัพท์วัยรุ่นโดนแน่แน่นอนเหมือนจะเป็นสปอนอนอะ งงปะล่ะ งงเด้กูยังงงเลยกูอะไรก็ไม่รู้กูเนี่ย ยอมแพ้เลย ยอมแพ้เลย แล้วไปกดปฏิเสธ auto เฉยเลยกูอะไรวะน่าใจจะสู้เลยขนาดนั้นนะ โอ้ย เมติป้อมปะ เมติป้อม ตีไม่ได้กูฉีดแม่งเลย ไม่แตกสักทีโอเคแตกแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ติดจรวดมาเลยไอ้เหี้ยนี่ติดจรวดมาเลยเอาตายเฉย เอาอะไรวะนะ เขาคึกนะคนเนี้ยอย่าโดนจับจังเลยอะครับ ผมล้อเล่น อย่าทำเราแบบนี้สิกูสวนนะกูสวนนะ กูสวนนะ บอกกันนะว่าอย่าทำนะกูสวนนี่กัดฟันพูดเลยนะไอ้สัตว์ ยึดแม่ จบไว้เท่านี้ก่อนละกันครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมสวัสดีอยู่เกณฑ์สอด